갑자기 내게 나타나준 너. 난
ขึ้นน่ะ
Hadi yiyin ikiniz siz. Ben
สวัสดีค่ะทุกคนจ๋ามาพบกับหนิงแล้วนะ
hepsini
จ๊ะ
Tamam anne.
ในช่องนูนี่ตุรกีประมาณนั้นค่ะเปลี่ยนชื่อช่องใหม่แล้วนะจ๊ะทุกคนเป็นนูสตอ
Görüşürüz.
รี่
Nur yaptı sana salata.
มาจ้าเดี๋ยวมาพบกันค่ะวันนี้เป็นวันแม่ของประเทศตุรกีเนาะทุกคนเนาะแล้วก็จะมีปาร์ตี้กันนิดหน่อย
Tamam gel.
ให้แม่ทุกคนอะไรประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะให้แม่ให้อะไรทุกคนตื่นเช้ามาแล้วก็จะพูดว่า อันนี้เล็กคุณนึกคุณเลือกส่วนอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคนจ๋าเป็นวันแม่ของประเทศตุรกีเนาะ เราก็จะมีปาร์ตี้นิดหน่อยนะคะทุกคนไปดูกันเลย
คุณแม่ แล้วก็จะมีสลัด แล้วก็มีคาวุ้นอันนี้อะไรอะเหมือนแคนตาลูปบ้านเราเนาะแล้วก็จะมีอันนี้เนื้อบดเนาะเหมือนลูกชิ้นบ้านเราเลยนี่จ้ามากันหน้า ก็จะมีแค่นี้ค่ะทุกคน แล้วก็จะมีเค้กอีกนิดหน่อยดูสิโต๊ะอาหารก็จะรกนิดนึงนะทุกคนจ้ะ
Anneler günün kutlu olsun.
Sağ ol. Anneler günü senin de kutlu olsun. Evet. Ne yapalım? Değil mi Erdinç?
Ha?
Köfteler güzel.
นี่ของเรา
Güzel güzel. Eline sağlık.
Hı hı. Hep güzelmiş ama biraz
นี่ของเราแล้วก็มีน้ำจิ้มด้วยนะทุกคนนี่น้ำจิ้ม
acı herhalde. Biraz acı yap.
ซีฟู้ด
Ne?
Köfteler
Ha güzel.
ลองชิม
değil mi?
Hı.
Afiyet olsun. Güzel, çok güzel.
นานๆได้กิน ทีนะทุกคน
Yedim iki tane.
นานได้กินทีจิ้มเลย
Ne o isim Türkçe?
ขอบคุณ
Bu.
ไม่เดีย
Midye.
อร่อยมาก
Midye.
เดี๋ยวเรากินกุ้งก่อน นานๆได้กินสักทีนะคนกุ้งแพงมาก ค่ะ ไปจ้าหนิงขอตัวไปกินก่อนนะจ๊ะทุกคนจ๋า
กินกุ้งเลย นี่ก็กุ้งแม่ กินไม่เหลือให้คนราคาแพงมากเลย Onların da Allah sabırlık veriyor herhalde.
Orada öteki memleketleri geliyor buraya. Ne yapsın?
Hı.
Allah sabırlık veriyor herhalde. İki tane çocuğu var bak.
Anne önce göstermemişler hiç çocukları ki buna.
Ha,
5 sene hiç göstermemişler. Bu da alışmış artık.
alışmış demek ki ondan.
Ondan buraya geldikten sonra.
Ha.
โอ้ กินเพิ่มกัน
Ha?
Ne? Hani ne kadar? Ne oldu aşkım?
Çekiyor musun sen video?
He. Konuş no kompen.
Ne olsun?
Ben kapat. Olsun. Hmm.
Sen de aynı Nigori şeyler gibi, Japonlar gibi.
Öyle doğru.
İyi, afiyet olsun.
Doğru. Hı, กินให้หมด อืม
Bu yenir mi kafa lan o?
อืม
Kafa. Yenir mi o?
Kafasını yemiyor ki o.
Yiyor baksana.
Ha.
Bak bunu atıyor ağzına.
มักตัวนี้ เขาว่ามันคือพลาสติกว่าซั่น นัวบ่
Sana bakıyorum ben. Yasak mı?
ดี
He.
อันนี้
เนื้อบดใส่อันเนื้อบดจ้ะทุกคน แบบคือลูกชิ้นบ้านเฮาแหละ เป็นเนื้อบด
Köfte.
Köfte de yenir.
มันชื่อคอฟเต้
Ye köfte de.
Ye bir tanecik.
แม่เราเฮ็ด
Bakalım nasıl olmuş.
กินกับสลัด ที่เป็นหอมหัวใหญ่เด้อพี่น้องเด้อแต่ก่อนหนูบ่กินเว้ยบ่แซ่บคุมื้อนี้บ่แซ่บแซ่บ มันต้องแบบ ของมันตาเรียกต้องเรียกตาตามเนาะพี่น้องเนาะ
Soğanla çok güzel.
Kesene bereket Nur. Allah daha çok versin.
Tamam hani.
Keseni doldursun.
Afiyet olsun.
Hmm.
Heh.
แซ่บ
Sağ ol.
เนื้อ ล้วนๆ
Allah razı olsun.
อยู่เมืองไทยหนูบ่แตะเลยจ้ะหอมหัวใหญ่ บ่กินเลย
Gülü gene koyalım, boş ver. Heh. Yakışıyor orada o.
ไม่ต้องกินกับ เนื้อบดนี่ละแซ่บ จังหวัดหนูนี่ จังหวัดเตกิดาที่หนูอยู่นี่ มีของขึ้นชื่อได้จ้ะกับคอฟเต้เนี่ยจ้ะคอฟเต้เตกิดาของขึ้นชื่อแซ่บหลาย กินกับหอมหัวใหญ่แซ่บ
Doydum valla.
Duydun mu?
Hı. Eline sağlık anne.
Afiyet helal olsun. Şey de keselim.
เวลากินข้าวอิ่ม
Ne? Ha, şimdi hemen yemeyeceğim. Sonra yerim.
Sonra ye.
เวลากินข้าวอิ่มเนาะ ตามธรรมเนียมของตุรกี
Pastadan sonra. Değil mi Nur?
เอเวต
Şimdi biraz bekle.
เขาก็สิบอกว่า เนี่ย
Beğendin mi köfteleri Nur?
Eline sağlık Eline sağlık ประมาณนี้
Eline sağlık.
<laughs> Helal olsun.
Ha?
คันเว้าเร็วนะคันเว้าช้าๆหนูก็ลืม
Helal olsun.
ประมาณว่าให้อาหารคุณดีให้มือคุณมีสุขภาพดีอย่างประมาณนี้จ้ะ ประมาณนั้น เขาสิตอบเขาไปว่า ขอให้คุณทานให้อร่อยนะคะประมาณนั้น Afiyet olsun Afiyet olsun ประมาณนั้นจ้ะ เขาสิตอบเขาสิต้องตอบเขานะจ้ะ ธรรมเนียมประเพณีจะไปทางใดจะไปได้ยิน คันเจ้ามาตุรกีเนาะ แค่นี้จ้ะทุกคน
Teşekkürler.
ไม่มีอะไรมาก
Çok sağ ol, çok teşekkür.
ก็จะเหมือนก็อวยพรให้แม่อะไรประมาณนี้ค่ะทุกคนจ้ะก็เป็นประเพณีถ้าปกติแล้วถ้าเป็นปกติเนาะถ้าไม่ เคอร์ฟิวเนาะ
Bak nasıl aklıma
มันก็จะคึกคักกว่านี้ทุกคนค่ะแต่เผอิญว่ามันเคอร์ฟิวเนาะ
gelmiş de almış bunu.
Sen benden çok yaşıyorsun.
ตอนนี้มันไม่ปกติไงทุกคนมัน
Ha?
โควิดอะไรพวกนี้
Tam ben konuşacaktım ağzım dolu diye
เนาะ มันเลย ทำให้แบบเงียบอะไรแบบเนี้ยถ้าปกติแล้วนะ
konuşmadım.
Nasıl?
โอ้โหคึกคักมากทุกคน
<laughs>
Aklına gelmesi bile güzel, boş ver.
หนูก็จะ ได้ เงินด้วยอะไรประมาณนี้แต่ทีนี้หนูไม่
Ha? Allah razı olsun.
มันเงียบไปหมดไงหนูก็ไม่ได้เนาะยังไงก็ขอบคุณนะคะทุกคนค่ะที่มาดู แรกๆของหนู
Öbürü de alırdı bana anneler gününde her şeyi aldı.
ฝากกด ไลค์กดแชร์กดติดตาม หนิงด้วยนะคะทุกคน จ๋า
Alır mı?
ไปจ้ะหนิงก็
Nankör gelemem.
สวัสดีนะคะทุกคนไปแล้วบ๊ายบาย
Cahillik, cahillik işte.